คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีอาคารเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน ห้า อาคาร ประกอบด้วย อาคารภูมิทัศน์หรือตึกเก่า อาคารเรียนรวมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม หรือตึกใหม่ อาคารหอประชุมใหญ่ อาคารปฏิบัติการวิชาชีพ และอาคารปฏิบัติการเรียนรู้ด้านพืชพันธุ์ อาคารภูมิทัศน์ชั้นหนึ่งประกอบด้วย Co-working Space พื้นที่สนับสนุนกิจกรรมให้กับนักศึกษาทั้งในและนอกเวลาเรียน ใช้สำหรับทำงาน จัดนิทรรศการและพักผ่อน นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้เชิงปฏิบัติการตามแนวทางการเรียนการสอนของคณะ สู่การเป็นผู้นำด้านการออกแบบสิ่งแวดล้อม ร้านอาหารและเครื่องดื่ม เป็นสิ่งสนับสนุนด้านกายภาพให้กับนักศึกษาระหว่างเรียนในแต่ละวัน สโมสรนักศึกษามุ่งเน้นการจัดกิจกรรมที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักศึกษา พื้นที่และห้องสำหรับทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย บริเวณใต้ถุนตึกเป็นพื้นที่ทำงานพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาระหว่างรอการเข้าเรียน อาคารภูมิทัศน์ชั้นสองประกอบด้วย โถงนิทรรศการ เป็นพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับนักศึกษาในคณะ ตลอดจนส่งเสริมการเผยแพร่ผลงานทางด้านการออกแบบของสาขาวิชาต่างๆ ห้องสมุดภายในคณะ พื้นที่สำหรับค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมในรูปแบบของหนังสือ วารสาร ตำราเรียน บทความ งานวิจัย และสื่อออนไลน์ด้านงานออกแบบประเภทต่างๆ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เป็นสิ่งจำเป็นในปัจจุบัน การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบสร้างสรรค์และนำเสนอผลงานได้หลากหลาย ก้าวทันต่อการพัฒนาของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด พื้นที่ชั้นสามและชั้นสี่ของอาคารภูมิทัศน์ เป็นห้องบรรยาย ห้องปฏิบัติการ และห้องพักอาจารย์ อาคารเรียนรวมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย ห้องผู้บริหาร สำนักงานคณบดี เป็นพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของคณะ สนับสนุนด้านการเรียนการสอนและการทำกิจกรรมต่างๆให้แก่นักศึกษา โถงกิจกรรมและนิทรรศการ เป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมต่างๆ และพื้นที่จัดนิทรรศการเพื่อส่งเสริมการเผยแพร่ผลงานการออกแบบของแต่ละชั้นปีอย่างต่อเนื่อง และเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักศึกษา ชั้นสองประกอบด้วย ห้องประชุมย่อย ใช้สำหรับจัดการประชุม สัมมนา การบรรยายพิเศษ และใช้ในการนำเสนอผลงานของนักศึกษา ชั้น สาม สี่ และ ห้า ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการเขียนแบบ ใช้สำหรับสนับสนุนการเรียนการสอนในหมวดวิชาพื้นฐานของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ห้องบรรยาย เป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมการเรียนการสอนในหมวดวิชาพื้นฐาน หมวดวิชาสนับสนุน และหมวดวิชาเทคโนโลยีอาคารของนักศึกษาทุกชั้นปี ห้องปฏิบัติการออกแบบ รองรับกิจกรรมการเรียนการสอน หมวดวิชาหลักของแต่ละสตูดิโอ นักศึกษาสามารถใช้เป็นสถานที่เรียน ทำงาน และตรวจงานแยกชั้นปี มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อม ห้องพักอาจารย์ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน มีพื้นที่ทำงาน พื้นที่ตรวจงานส่วนกลาง และพื้นที่พักผ่อนสำหรับอาจารย์ ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนทางสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อม และศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนภูมิภาคเหนือ ตั้งอยู่บนชั้น ห้า ของอาคาร เป็นศูนย์กลางการทำงานและสร้างต้นแบบนวัตกรรมจากงานวิจัย และงานบริการวิชาการของบุคลากรในคณะ เพิ่มศักยภาพการทำงาน ช่วยในการประสานงานติดต่อกับหน่วยงานภายนอก และเผยแพร่ความรู้ในด้านนวัตกรรมจากงานวิจัย และงานบริการวิชาการสู่สังคมระดับชาติและนานาชาติ อาคารหอประชุมใหญ่ เป็นพื้นที่ศูนย์รวมกิจกรรมสำคัญของคณะ เช่น การประชุม สัมมนา ปฐมนิเทศ กิจกรรมครอบครู การบรรยายพิเศษ และใช้เป็นพื้นที่นำเสนอสหกิจ หรือวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย อาคารปฏิบัติการวิชาชีพ เป็นพื้นที่ใช้ฝึกปฏิบัติการวิชาชีพงานไม้ เหล็ก และปูน ซึ่งจะปฏิบัติการทำงานจริง และมีการป้องกันความปลอดภัยในการปฏิบัติงานแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภท เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และงานบริการวิชาการของคณะ อาคารปฏิบัติการเรียนรู้ด้านพืชพันธุ์ เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ พืชพันธุ์ อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในงานภูมิสถาปัตยกรรม และเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เครื่องพิมพ์สามมิติ ในการออกแบบมีการนำเครื่องพิมพ์สามมิติเข้ามาช่วยในการสร้างแบบจำลองสามมิติ สามารถผลิตและขึ้นรูปชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้อย่างแม่นยำและมีความรวดเร็ว เครื่องตัดเลเซอร์ เป็นการใช้เทคโนโลยีการตัดวัสดุด้วยลำแสงเลเซอร์พลังงานสูง ที่มีความแม่นยำและรวดเร็ว สามารถตัดวัสดุได้หลากหลายชนิด เพื่อนำไปประกอบสร้างเป็นแบบจำลองทางสถาปัตยกรรมและผลงานการออกแบบ อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน เป็นอุปกรณ์สนับสนุนการสำรวจทางอากาศ เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับการสำรวจด้านกายภาพ พืชพันธุ์ และการทำผังบริเวณ ลานไซ บริเวณด้านหน้าคณะ โดยปกติใช้ทำกิจกรรมต่างๆของทางคณะ และการรวมตัวกันของนักศึกษาเพื่อเล่นกีฬา การแสดงละคร กิจกรรมรับปริญญาหรือกิจกรรมอื่นๆ ภายในคณะจะมีพื้นที่พักผ่อนนอกห้องเรียน แทรกตามที่ว่างต่างๆของคณะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้จัดเตรียมความพร้อมด้านกายภาพให้กับนักศึกษาในด้านการเรียนการสอน การอำนวยความสะดวก และความเป็นอยู่ที่ดีของนักศึกษาได้แก่ สำนักหอสมุดวิภาสบุญศรีวังซ้าย หอสมุดกลางเพื่อรองรับการสืบค้นข้อมูลทางการศึกษา อาคารเรียนรวม เจ็ดสิบ ปีและ แปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนวิชาภายนอกคณะ โรงอาหารเทิดกสิกร สะอาด ปลอดภัย ตามหลักอนามัยในราคาที่เหมาะสม สนามกีฬากลางที่ได้มาตรฐาน รองรับกีฬาหลายประเภท สำหรับนักศึกษาได้เลือกเล่นตามชนิดกีฬาที่สนใจ สนามวังซ้าย พื้นที่สีเขียวใจกลางมหาวิทยาลัยสำหรับพักผ่อนและออกกำลังกาย สำนักฟาร์ม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีพื้นที่ฟาร์มมากถึง เก้าร้อย กว่าไร่ เพียงพอต่อการปฏิบัติการของนักศึกษาในการลงพื้นที่นอกห้องเรียน